ก็เดี๋ยวเราก็ทยอยเปิด เปิดระบายอากาศเอาว้าวว้าว โห
อ๋อจะมาทำความสะอาดห้องให้หน่อย
ทำไมวันนี้พี่โจมาเร็วจัง
เจอตรงไหน เอาเลยไหมเข้าเกมเลยไหม
ไม่
พี่โหลดไว้แล้วแต่ว่าพี่อ่ะ พี่ซ้อมไว้แล้วพี่ซ้อม
ตอนไปแล้วใช่ไหม
ซ้อมไอ้ โหลดตอนแบบโหลดเกมอ่ะ
เมื่อวานหนูเล่นกับอ้ำไอ้เหี้ยเจอทีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อย่างยับเลยอ่ะ <laughs> แพ้อะอืม
ยับ อันไหนอันอันที่อยู่ในห้องเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อกลับบ้านไปแล้ว
รถตู้บนรถตู้
อ๋อบนรถตู้
คือแบบว่า
แล้วตอนที่ไม่ได้เล่นด้วยกัน
มันไม่มีคน
เฮ้ย
พี่มิ้นยังเกิดอ่ะ
แม่น้ำใครวะ
รู้ปะล่ะสองรูปปะล่ะ
น่ารัก
น่าจะของผมนะถ้า
เนี่ยแล้วเราก็เอาไปใส่
มาแล้วจะให้
พี่ยูแล้วก็ลอง
ขอแต่งงานเนี่ย
แล้วก็ทำอย่างนี้
ไว้หน่อยสิ
น่ารักอ่ะ
มา
ไม่หนูเอาเส้นเส้นเล็ก
เป็นเล็กอย่างเดียว
นี่ค่ะ
เผ็ดน้อยกลางมากครับ
เอาน้อยค่ะ
ไม้แถมไม้หนึ่งจ้า เดี๋ยวที่สั่งไว้ใช่ไหมแก้วนี้เลยครับเก้าเก้าเนาะ อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ทำแบบนี้ให้หนูด้วย
ขอบคุณค่ะ เออมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย มากับเพื่อนนะจ๊ะ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
กี่ปีสองถึงปะ
ไม่รู้
กี่ปีไม่รู้ เอาง่ายๆไม่เจอกันจนแบบเรียนจบอะเรียนจบกันไปแล้วอะ
ไม่รู้จำไม่ได้ เออตอนนั้นต้องตอนนั้นยังเรียนอยู่ใช่ปะ
ใช่ พี่เทน่า กินอะไรอ่ะ อืม
อืม
ยาวิเศษกับผักค่ะ
เอาเป็นทรงนม
ชงนมเป็นแบบเย็นนะคะ
เย็น
เพิ่มไข่มุกไหมคะ
ได้
ชาได้นมได้ค่ะ อ่า ชาเขียวไม่ได้อยากทานใช่ไหมคะ สองแก้วที่ผู้ชายแกะน้ำแข็งได้เลยนะคะ
ไปจ้าไปจ้า
ตอนตอนนั่งอยู่ นั่ง
ถ้าเราสูงเข้าไป วันนี้เราก็จะมี เราก็มี ไปเจอเพื่อนๆ ที่เราไม่ได้เจอมานานมาก เราจะลุกไปเลือกเสื้อผ้าแต่งตัวแล้วก็อาบน้ำ โอ้ย สงสารก็ อะไร เอ๊ะ อย่ากัดผม รอจ้ะ
สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่
โอ้หนักจังเลยแม่ เอ๊ สวัสดีค่ะบัตรสมาชิกมีไหมคะ ไม่มีค่ะ ร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ จ่ายโอนค่ะ โอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอชิมข้าวเขาก่อน
เป็นข้าวอิเกียที่แซ่บที่สุดแล้วมั้ง ไม่คิดว่ามันจะแซ่บขนาดนี้
อืม
ใช่ไหมไม่
เหมือนซอสต้มยำกุ้งอ่ะ แล้วเอามาผัด
เออ นะ
อืม
มันจัดอยู่
อืม
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด เจ็ดยี่สิบเจ็ดเนี้ย
อืม ตั้งไว้เฉยๆแบบเก็บบรรยากาศ อะไรซุบซิบอะไรกันซุบซิบอะไรกัน โอ้ ไม่อยากแก เขาไม่เก่งหรอก อุ้ยไอ้บอสของมึงเขาใส่โซดาด้วย อุ้ย โอเค อ้าว
อันนี้หลอดชานมค่ะ อันนี้หลอดสุดท้ายค่ะ
ส่วนกลางไปไม่มีใช้ รอเลยให้ ได้
นั่งไม่ได้เหรอ
นั่งอะไรได้
เหลืองอีกแล้ว
เออ มาปะไปไหนต่อ อันนี้ไปใส่ ของนะจ๊ะ
เล่นใหญ่สุด
เฮ้ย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 กูใส่ก่อน เกือบได้ยินเพลงแล้ว เราเห็นกรรไกรอันละ สิบเก้าบาทก็เลยว่า จะซื้อไปสักอันเอาไว้ unbox
แล้วเราจะหั่นทำไมขนาดนั้น
กลิ่นมันแปลกๆอ่ะกลิ่นอะไรวะนี่มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
อ๋อที่เป่า แต่เนี่ย
กลิ่นเหมือนธูปอ่ะ เอานี้ดีกว่า เราจะซื้อนี้กันไปนะจ๊ะ ป้า โดนไปอีกหนึ่ง กลับยังไงก่อน